สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับ วันนี้ผมพามาที่ บ่อนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเนินเลย พามาดู รถดั้มครับ รถ tractor ดันดินครับนะอยู่ด้านล่างนะ น่าจะสองทีมงานครับ อีกทีมงานอยู่ฝั่งนู้นครับ โอ้สุดยอดครับผมรถดั้มไหมดู tractor สองคันครับ อีกคันจอด นี่ให้ดูเลย นะมุมนี้จะได้เห็นแบบชัดๆครับ รถ10ล้อดั้มอีกคันนึงน่าจะเสียครับนู่นจอดอยู่เนี่ยดินค่าอยู่ โอ้โหดเลย ถอยดำถอยดำเลยครับ จัดไป อ่ะใกล้ๆครับ คันหนึ่งออกคันหนึ่งเข้า โอ้รถ tractor ดันดินครับเนี่ย เอาใจคนที่ชื่นชอบรถก่อสร้างครับ จัดให้เลย รถดั้มครับ กับรถ tractor ครับ ตีนตะขาบ โอ้เสียงไหม เสียงรถดั้มไหมอืดเลย โอ้เสียงเทอร์โบครับปู้วู้เลยท่อปู เรียบร้อย อ่ะโหดๆครับ รถ tractor แคทครับผม แคทเทอร์พิล่าครับ รุ่นดีไหนเนาะเนี่ยดูเอาเอง โอ้ดันดินครับ เกิดมาดันโดยเฉพาะครับผม โอ้รถดำก็เพราะรถดำ ขออภัยครับ อาจจะมือไม้สั่นครับผม ซูมไกลเลย <laughs> อยู่บนเนินก็จริงครับ แต่อยู่ก็ไกลนะ ระยะก็น่าจะ 300-400 เมตรครับ โดยประมาณครับ ดูทั้งรถดั้มรถ tractor ดันดินครับเนี่ย ฮีโน่ครับ สิงไฮเทคเนื้อสิงไฮเทคหรือว่าเสียไฮเทคเนี่ยฮีโน่ตัวเนี้ย โอ้เสียงรถ10ล้อไหมครับ รถ10ล้อครับรถไถดันดิน ให้ดูการทำงานไปเรื่อยครับ ฟังเสียง สภาพแวดล้อม ต่างๆครับ ทั้งเสียงรถดั้มเสียงรถ tractor รถไถใหญ่ครับ สุดยอดครับ แรงแบบนิ่มๆครับ รถเดิมๆเลย เอาใจคนที่ชื่นชอบรถไถรถ tractor ครับ จัดให้ครับ M Series ครับ เกิดมาดัน นี่งานที่ใช้กำลังหนักๆครับ ดันไหวไม่ไหว โหดๆ โอ้จังหวะนี้ครับอย่างเร็วอะ จวด มา